ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง ทรงทำลายความขลาดก่อนตรัสรู้ ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับตถาคตหน้าหนึ่งร้อยสิบเอ็ด จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐ เฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่สิบสอง หน้าที่ยี่สิบเก้าข้อที่สามสิบ ครั้งก่อนแต่การตรัสรู้เมื่อเรายังไม่ได้ตรัสรู้ ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ มีความรู้สึกว่าเสนาสนะอันสงัดคือป่าและป่าเปลี่ยว เป็นเสนาสนะยากที่จะเสพได้ ความสงัดยากที่จะทำได้ ยากที่จะยินดีในการอยู่ผู้เดียว ป่าทั้งหลายเป็นประหนึ่งว่า นำไปเสียแล้วซึ่งใจแห่งภิกขุ ผู้ยังไม่ได้สมาธิ พราหมณ์ สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใด มีกรรมทางกายไม่บริสุทธิ์ เสพเสนาสนะสงัดคือป่าและป่าเปลี่ยวอยู่ เพราะโทษคือกรรมทางกายอันไม่บริสุทธิ์ของตนแล สมณะพราหมณ์ผู้เจริญเหล่านั้นย่อมเรียกร้องมาซึ่งความขลาด และความกลัวอย่างอกุศล ส่วนเราเองหาได้เป็นผู้มีกรรมทางกายอันไม่บริสุทธิ์ แล้วเสพเสนาสนะสงัดคือป่าและป่าเปลี่ยวไม่ เราเป็นผู้มีกรรมทางกายอันบริสุทธิ์ ในบรรดาพระอริยะทั้งหลาย ผู้มีกรรมทางกายอันบริสุทธิ์และเสพเสนาสนะอันสงัดคือป่าและป่าเปลี่ยว เราเป็นอริยเจ้าองค์หนึ่งในอริยเจ้าเหล่านั้น พราหมณ์ เรามองเห็นความเป็นผู้มีกรรมทางกาย อันบริสุทธิ์ในตนอยู่ จึงถึงความมีขนอันตกสนิทแล้ว อยู่ในป่าได้ พราหมณ์ สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดมีวจีกรรมไม่บริสุทธิ์ มีมโนกรรมไม่บริสุทธิ์มีอาชีวะไม่บริสุทธิ์ มีอภิชฌามากมีความกำหนัดแก่กล้าในกามทั้งหลาย มีจิตพยาบาทมีดำริชั่วในใจ มีถีนมิทะกลุ่มรุมจิต มีจิตฟุ้งขึ้นไม่สงบ มีความระแวงมีความสงสัย เป็นผู้ยกตนข่มท่าน เป็นผู้มักหวาดเสียว มีชาติแห่งคนขลาด มีความปรารถนาเต็มที่ในลาภสักการะและสรรเสริญ เป็นคนเกียจคร้าน มีความเพียรเลวทราม เป็นผู้ละสติปราศจากสัมปชัญญะ มีจิตไม่ตั้งมั่น มีจิตหมุนไปผิด มีปัญญาเสื่อมทราม เป็นคนพูดบ้าน้ำลาย เสพเสนาสนะสงัด คือป่าและป่าเปลี่ยวอยู่ เพราะโทษนั้นของตนแล สมณพราหมณ์ผู้เจริญเหล่านั้น ย่อมเรียกร้องมาซึ่งความขลาด และความกลัวอย่างอกุศล ส่วนเราเองหาได้เป็นผู้ มีวจีกรรมอันไม่บริสุทธิ์ไม่ เราเป็นผู้มีวจีกรรมอันบริสุทธิ์ ในบรรดาพระอริยเจ้าทั้งหลายผู้มีวจีกรรมอันบริสุทธิ์ และเสพเสนาสนะสงัดคือป่าและป่าเปลี่ยว เราเป็นอริยเจ้าองค์หนึ่งในอริยเจ้าเหล่านั้น พราหมณ์ เรามองเห็นความเป็นผู้มีวจีกรรมอันบริสุทธิ์ ในตนอยู่ จึงถึงความเป็นผู้มีขนตกสนิทแล้ว อยู่ในป่าได้ พราหมณ์ ความตกลงใจอันนี้ได้มีแก่เราว่าถ้ากระไร ในราตรีอันกำหนดได้แล้วว่าเป็นวันที่สิบสี่ สิบห้าและแปดค่ำแห่งปัก สวน อันถือกันว่าศักดิ์สิทธิ์ ป่าอันถือกันว่าศักดิ์สิทธิ์ ต้นไม้อันถือกันว่าศักดิ์สิทธิ์ เหล่าใด เป็นที่น่าสะพรึงกลัว เป็นที่ชูชันแห่งโลมชาติ เราพึงอยู่ในเสนาสนะเช่นนั้นเถิด บางที เราอาจเห็นตัวความขลาดและความกลัวได้ พราหมณ์ เราได้อยู่ในเสนาสนะเช่นนั้น ในวันอันกำหนดนั้นแล้ว พราหมณ์ เมื่อเราอยู่ในเสนาสนะเช่นนั้น สัตว์ป่าแอบเข้ามา หรือว่านกยุงทำกิ่งไม้แห้งให้ตกลง หรือว่าลมพัดอยากเยื่อใบไม้ให้ตกลงมาความตกใจกลัวได้เกิดแก่เราว่านั่นความกลัว และความขลาด มาหาเราเป็นแน่ เราคิดค้นได้ ความคิดค้นได้มีแก่เราว่า ทำไมหนอ เราจึงเป็นผู้พะวงแต่ในความหวาดกลัว ถ้าอย่างไรเราจะ หักห้ามความขลาดกลัวนั้นๆเสีย โดยอิริยาบถที่ความขลาดกลัวนั้นมาสู่เรา พราหมณ์ เมื่อเราจงกรมอยู่ ความกลัว เกิดมีมา เราก็ขืนจงกรมแก้ความขลาดนั้น ตลอดเวลานั้นเราไม่ยืนไม่นั่งไม่นอน เมื่อเรายืนอยู่ความกลัวเกิดมีมาเราก็ขืน ยืนแก้ความขลาดนั้น ตลอดเวลานั้น เราไม่จงกรม ไม่นั่งไม่นอน เมื่อเรานั่งอยู่ความกลัวเกิดมีมา เราก็ขืนนั่งแก้ความขลาดนั้นตลอดเวลานั้น เราไม่จงกรมไม่ยืนไม่นอน พราหมณ์ เมื่อเรานอนอยู่ ความขลาดเกิดมีมา เราก็นอนขืนแก้ความขลาดนั้น ตลอดเวลานั้นเราไม่จงกรมไม่ยืนไม่นั่งเลย